สวัสดีจ้า มาอีกแล้วนะคะ วันนี้มางานใหญ่กว่าเดิมนะ วันนี้แนนจะมาเปลี่ยนพื้นห้องนะคะ พื้นกระเบื้องให้กลายเป็นพื้นกระเบื้องยาง ก็คือ โดยการใช้กระเบื้องยางแบบคลิกล็อกนะคะ กระเบื้องยางแบบคลิกล็อกอันเนี้ยค่ะ มันจะเป็นกระเบื้องยางเขาเรียกว่ากระเบื้องไวนิล เอส พี เอส พี ซี ก็คือเป็นกระเบื้องที่ทำจากผงหิน เพราะฉะนั้นความแข็งแรงทนทานเนี่ยค่อนข้างสูงมาก และอายุการใช้งานก็นานมากนะคะ กระเบื้องยางประเภทนี้มันจะต่างจากกระเบื้องยางที่เรารู้จักก็คือ ถ้าเป็นกระเบื้องยางที่เราเคยรู้จักอะค่ะ มันจะเป็นกระเบื้องยางแบบว่าให้ตัวแบบนุ่มๆหน่อยอะเนาะ แล้วก็เวลาที่จะปูอะก็ต้องทากาวแล้วก็แปะลงไป เวลาที่จะ รื้อถอนหรือว่าจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะยุ่งยาก เพราะฉะนั้นแนนก็เลยเลือกเป็นกระเบื้องยางแบบนี้นะคะ แบบ เอส พี ซี คลิกล็อก ก็คือหนาประมาณ สี่ มิลนะคะ ถ้าใครจะใช้แบบที่เป็น เอ่อ กระเบื้องยางเหมือนกัน แต่เป็นแบบลอกสติกเกอร์ก็ได้นะคะ อันนั้นจะหนาประมาณ สอง มิล แล้วก็จะถูกกว่าด้วยประมาณ ร้อย กว่าบาท สองร้อย กว่าบาทก็ปูได้แล้วนะคะ อันนี้ก่อนที่เราจะปูกระเบื้องยางนะคะ เราก็จะต้องทำความสะอาดพื้นห้องก่อน แล้วก็รองด้วยโฟม โฟมอันนี้จะช่วยในการเก็บเสียง แล้วก็ช่วยในการปรับพื้นด้วย หากพื้นบ้านใครไม่เรียบเสมอกันเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยได้เยอะเลย แล้วก็ก่อนที่จะปูนะคะ แนนแนะนำให้วางลายก่อนว่าเราจะวางลายแบบไหนเนาะ แล้วเราก็มาเรียงเรียงเรียงกัน เพราะว่ามันปูได้หลายประเภทมากๆเลยกระเบื้องยาง แล้วคุณสมบัติของเขานะคะ นอกจากแข็งแรงทนทานแล้ว มันยังกันน้ำ แล้วก็ไม่ลามไฟด้วย ถ้าหากว่าเกิดไฟไหม้อะไรเงี้ยค่ะ ไฟก็จะดับไปเองนะคะ แล้วเราก็เช็ดทำความสะอาดพื้นก็ยังสวยเหมือนใหม่เหมือนเดิมเลยนะคะ อีกอย่างก็คือ เฉดสีแล้วก็ลายมีให้เราเลือกเยอะมากๆ สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย อันนี้แนนเลือกมาเป็นสีเทาอ่อนนะคะที่ปู แล้วก็ขั้นตอนการปูก็ไม่ได้ยากมาก แต่ถามว่า เหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะ ก็คือปูไปนะคะ การวางจากแผ่นด้านในก่อน แล้วก็ไล่ไปนะคะ จนสุดขอบ ปูให้เสร็จเป็นทีละแถวนะคะ ตัดขอบตัดมุมให้เรียบร้อย อะไรที่เกินมานะคะ วัด ให้ตรง แล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีด แล้วก็หักได้เลยนะคะ จะค่อนข้างแข็งนิดนึง แต่ก็ไม่เกินความสามารถเรานะคะ แล้วก็เวลาดันนะคะ ให้เข้าคลิกล็อกน่ะ ถ้าสมมุติว่ามันไม่เข้าคลิกล็อกอันเนี้ย พื้นมันจะไม่สนิทนะคะ เราต้องค่อยๆไล่ขอบไปทีละนิดทีละนิด ถ้าหากว่ามันเข้าเข้าล็อกของเขาแล้วอะค่ะ แผ่นมันจะเรียบลงไปกับพื้นเลย พอมาถึงแผ่นสุดท้ายเนี่ยบอกเลยว่ายากมาก ตัดตามแนวยาวเป็นอะไรที่แข็งมากเจ็บมือมากนะคะ ต้องลงน้ำหนักมากกว่าตัดตามแนวขวางนะ อันนั้นก็คือแค่หักก็ได้แล้ว แต่อันเนี้ยเราต้องค่อยๆไล่ลงไป แล้วก็ให้น้ำหนักมือค่อนข้างเสมอกัน เพราะไม่งั้นน่ะ เวลาที่เราหักกระเบื้องแล้วอะค่ะ มันจะมีขอบขอบยุ่ยๆขุยๆมา มาถึงตอนนี้ก็ทำเองไม่ไหวแล้วเหมือนกัน <laughs> ต้องใช้ตัวช่วยแล้วค่ะ ก็ค่อยๆไล่ไปนะคะ ค่อยๆ เอ่อ ค่อยๆกดให้มันหัก ก็คือหาอะไรมารองใต้ ใต้แผ่นกระเบื้องยางของเรานะคะ แล้วก็กดลงไป จนฉีกออกทั้งหมด พอได้แผ่นแล้วค่ะ เราก็มาดูรอยว่ามันตรงไหม ถ้าไม่ตรงก็ตัดแต่งให้เรียบร้อยนะคะ ด้วยการใช้คัตเตอร์เนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆเก็บงาน ค่อยๆไล่ไปนะ พอได้แล้วเรียบร้อย ก็เอามาปูเลยค่ะ ตามที่วางไว้ อย่าลืมนะคะ อะไรที่เกินออกมาเราตัดออกไปก่อน แล้วก็กระเบื้องยางจะต้องให้เขาเข้าล็อกกันจริงๆนะคะ เราถึงกดลงไปได้ ไม่งั้นเขี้ยวของเขาอะค่ะ มันจะหัก พอหักแล้วเนี้ย พื้นเราอะมันอาจจะไม่ ไม่สนิทกันนะคะ อืม พอมาจุดสุดท้ายจุดเล็กๆนะคะ ก็วัดแล้วก็ตัดได้เลยค่ะ อันนี้ไม่เกินความสามารถเราก็หักเหมือนเดิมนะคะ หักแล้วก็ตัดแต่งมุมให้เรียบร้อย แล้วก็เอาไปวางให้เข้าที่ พอวางแล้วเข้าที่เข้ามุมแล้วนะคะ กดลงล็อกแล้วเรียบร้อยเราก็จะใช้ไขควงแบบนี้นะคะ ค่อยๆดันเขาช่วยเขาให้เขาเข้าล็อกอีกนิดนึง พอทุกอย่างเข้าล็อกเข้าที่แล้วนะคะ แนนก็จะเหยียบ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 แบบนี้เลย เพราะว่าแนนเผื่อไว้นะคะ คือกระเบื้องมันฟิตมากก็เหยียบลงไปให้เขาสนิทเนาะ พอเหยียบเสร็จแล้วสนิทเรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จสิ้นจบงานหมดแรงเลย ก่อนที่จะไปดูผลงานห้องของเรามาดูผลงานมือของเราก่อนดีกว่า เป็นไงจ๊ะ นี่เลยจ้า แหกเกือบครบสิบนิ้วเลยค่ะ บอกเลยว่าถ้ามีงบอย่าหาทำจ้างช่างเถอะจ๊ะ ดูไว้นะคะ ไม่คุ้ม <laughs> มาดูผลงานของเรากันค่ะ นี่เลย สวยไหม ถามว่าคุ้มไหม มันก็คุ้มนะคะ สำหรับแนนมือแหกนิดหน่อย แต่ว่ามันก็ภูมิใจเนาะ แต่ถ้าหากว่าจ้างช่างได้มันก็ดีค่ะ เพราะว่าตามขอบตามมุมเนี้ย ช่างเขาจะเก็บงานให้เราได้ดีกว่า นี่บรรยากาศในห้องทำงานมันมีผลต่อการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะแนนค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆ แล้วเรามาดูกันต่อนะคะว่าโปรเจกต์หน้าแนนจะทำอะไรต่อ วันนี้ขอลาไปด้วยภาพนี้นะคะ ขอบคุณที่อยู่ดูกันจนจบเลยเนาะ เสียเวลาไปห้านาที บ๊ายบายค่ะ